ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเกี่ยวกับ การเก็บน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกรถยนต์นะครับ นะครับ ครับ เรา ถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับ ขวดใหญ่เกิน ไปนะครับ แล้วเราใช้ไปนะครับ เติมไปนะครับ แล้วมันเหลือนะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดผมเองนะครับ ที่ว่าเราจะเก็บน้ำมันเบรกยังไงนะครับ ไม่ให้ เอ่อ มันเสื่อมคุณภาพนะครับ หรือว่าเก็บให้ได้นานที่สุดนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ น้ำมันเบรกเขาก็จะดูดความชื้นนะครับ ความชื้นก็คือน้ำในอากาศนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราปิดไม่สนิทเนี่ย ปิดฝาไม่สนิทนะครับ คือเขาจะ ดูดความชื้นเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำให้น้ำเบรกนะครับเสื่อมสภาพนะครับ มันก็ไม่สามารถนำไปใช้งานต่อได้นะครับ หรือว่าไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะไปกัดกระบอกเบรกนะครับ กระบอกคลัตช์แม่ปั๊มเบรกแม่ปั๊มคลัตช์นะครับ ถ้าแม่ปั๊มคลัตช์ยังเป็นแบบ แม่ปั๊มเบรกยังเป็นแบบเหล็กหล่อนะครับ มันก็จะเข้าไปกัดนะครับ เข้าไปกัดเป็นหลุมนะครับ เป็นบ่อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เกิดการรั่วขึ้นในกระบอกนะครับ อันนี้ผม ก็คิดเองเอานะครับ แต่ไม่รู้ว่าถูกต้องเปล่านะครับ ก็คือผมใส่ถุงซิปครับ นะ หรือว่า ถ้าใครไม่มีถุงซิปก็ เอาพลาสติกรองนะครับ รองเหมือนซีลใต้ฝานะครับ แล้วก็ค่อยขันฝาปิดอีกทีนะครับ ทีนี้ผม ลองไปแล้วเนาะ ชั้นหนึ่ง ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนะครับ เนี่ย เนี่ยผมก็ฉีกถุงพลาสติกนะครับ รองไว้ครับ เป็นซีลแล้วก็ฝาขันปิดนะครับ แต่ว่า คือ วางไม่อยู่นะครับ ผมก็เลย มีถุงซิปอยู่พอดีนะครับ ผมก็เลยเอาใส่ถุงซิปเลยครับ ก็น่าจะ เป็นการป้องกันในอีกชั้นนึงนะครับ เพราะว่าเสียดายของนะครับ ผมก็เลยเก็บแบบนี้ครับ เวลาเก็บเราก็นะครับ ใส่ถุงซิปไปครับ แล้วก็ ปิดไปข้างก่อนนะครับ อ่า ปิดไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เหลือข้างนี้ไม่หน่อยครับ เอาไว้ไล่ลมออกครับ เวลาเราจะปิดให้สนิทใช่ไหม เราก็บีบไล่ลมออกก่อนให้หมดนะครับ ไล่ลมออกเสร็จแล้วเราก็ บีบปิดไปครับ นี่ครับ โอเคละ ผมก็ฟังจากหมอรถมาอีกทีนะครับว่า อุ้ย น้ำมันเบรกมันชอบดูดความชื้นนะครับ ก็ แบบนี้ก็น่าจะหลีกหนีจากความชื้นได้ พอสมควรครับครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ เมนต์เข้ามาได้ครับ แชร์เข้ามาได้นะครับ คิดยังไงครับ ก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ จะเจอกันคลิปต่อไปครับผม